เปิดฝา นี่มะขามเปียก สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำนะครับ ต้มยำขาหมูนะครับ ได้จากมาจากตลาดเนาะ2 กิโลนู่น เต็มเต็มหม้อเลยนะวันนี้แล้วก็จะมีพริก เครื่องปรุงแล้วก็นี่จะทำให้ ขาหมูเราเปื่อยแล้วก็ย่อยง่ายเนาะ บักนัดครับบักนัดสับปะรด บ่ายเดี๋ยววันนี้ ขาหมูเนี่ยเราจะเอาไปย่างก่อนนะเพื่อความหอม ว่างด้วยแหละเดี๋ยวแอดเอาไปย่างไฟก่อนแล้วก็ค่อยต้ม โอเคครับไป แอดก็จะเอาเนื้อหมูขาหมูมาย่างนะครับเพื่อนๆโอ้เต็ม ตะกร้าเลยเต็มไอ้ เหล็กปิ้งเลย ย่างไม่นานนะครับย่างพอหอม บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนไม่ตกแล้วน้ำไม่ท่วมแล้ว ย่างอยู่หลังบ้านเนี่ย หน้าตาก็จะแบบนี้ถ้าเราย่างมันก็จะหอม ไฟลุกสนุกสนานเลยเพื่อนๆคือเราทำทานเองนะฮะแล้วก็พิถีพิถันนิดนึง ว่างด้วยอ่ะ ตอนต้มเราก็จะต้มในหม้อเตาถ่านเลยนะ มันก็จะหอมไปอีกแบบนึง แล้วย่างมันก็หน้าตาแบบเนี้ย น่าทานกว่า เดี๋ยวเราก็ไปขูดออกนะครับไปล้างออกแล้วขูดออก บึ้มเลยเพื่อน มันหยดลงไปอ่ะ แล้วมันก็จะไหม้บ้างแหละ นี่ ว่างๆก็แทะข้าวโพดไปปิ้งไป บรรยากาศ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆย่างก็พอดีพอดี พอหอม ไม่ต้องเกรียม เดี๋ยวเอาขึ้นไปเลย เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนโอเค โอ้ลมดีต้องใส่น้ำตั้งลงไปเลยครับเพื่อนๆตั้งหม้อเตานี่แหละมันจะได้หอม เกลือ ใส่เกลือลงไป หมูของเรา ที่เราย่างไปเมื่อกี้ล้างแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปพร้อมกับนี่เลย บักนัดสับปะรด ปิดฝาอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกัน ระหว่างนี้เราก็มาหั่นผักรอนะครับเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นผักชี ฝรั่ง โอเค ไปหั่น เป็นมะเขือเทศ
มะเขือเทศเราจะใช้สัก3 ลูก เพราะว่า ขาหมูเราเยอะ หั่นเหมือนกัน แบบนี้ก็ได้
วันนี้ขาไม่ค่อยสวยเลย อ่ะ ขานี้เราจะไปคั่วนะครับคั่วกับหอมก่อน มันจะได้กลิ่นหอมแล้วก็ จะอร่อยกว่าเดิม
ทุบก่อน ทุบแล้วค่อยหั่น
เทียมเราจะใส่ไปนิดหน่อยนะครับ ใส่ไม่เยอะใส่ตามหัวเล็กๆนี่บุบพอแตกแล้วก็ เอาไปคั่วกับเพื่อนเลย เดี๋ยวเราจะคั่วพวกที่เราหั่นไปเมื่อกี้นะครับเพื่อความหอมเนาะก็เอาลงหม้อต้มได้เลยนะครับ ไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าแอดทำไปเพราะความ ชอบเฉยๆเพราะความสุขเฉยๆพอแล้วสุกแล้วไป เก็บ เดี๋ยวเราก็จะคั่วพริกต่อนะครับ เอาไว้โรยหน้าตอนจบเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง โอ้ไฟแรงไปลด อันนี้ก็ประมาณ20 นาทีเพื่อนอู้ ถ่านแรงมาก เดี๋ยวเราก็ตักเศษพวกนี้ออกนะครับเพื่อนๆ อู้ อึ๊บ นี่ ที่เราคั่วมาเมื่อกี้เอาลงไปเลยครับ ปิดอีกรอบ เปิดฝา นี่มะขามเปียก แล้วนี่ก็มะเขือเทศ ใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝา เปิดฝา ถ่านเริ่มจะหมดแล้ว จะไม่เติมถ่านไง อ่ะยกไปเลย เดี๋ยวยกไปไอ้ปรุงบนบ้านเลย นี่ ถ่านจะหมดแล้ว แอดยกมาต่อในบ้านนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ใครชอบความเผ็ดของพริกก็ใส่เป็นพร้อมกันเลยนะ อันนี้พริกสดนะครับพริกสดแดงจินดา ผักชีฝรั่ง ผงปรุงรสนะครับครึ่งช้อน อันนี้เราจะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะไว้ปรุงข้างนอกอันนี้ก็จะเป็นพริกที่เราปั่นไปตั้งแต่เราแรกละ พริกแดงกับพริกเขียว แล้วก็นี่พริกแห้งป่น ใส่ไปหมดไม่หมด ไว้ปรุงข้างนอกเหมือนกัน เพื่อนๆ โอ้ยน้ำปลาน้ำปลา นี่น้ำปลา ใส่ไปก่อน ว่าแล้วขาดอะไร เตรียมไว้นานละเกือบลืมอีกไหมล่ะ พริกทอด ปิดไฟครับเพื่อนๆปิดไฟ นี่เป็นน้ำมะนาวนะครับเพื่อนๆใส่ไม่หมดหรอกใส่สักฝา ทัพพีหนึ่ง ที่เหลือก็จะแต่งรสข้างนอกนะ น่าทานไหมครับเพื่อนๆโอ้โหเนี่ยถ้าเราไปย่างก่อนสีสันมันก็จะออกมาแบบเนี้ย มันก็จะสวยแล้วมันก็จะน่าทานเนาะ นี่ ประมาณนี้ โอ้ยกลิ่นลอยมาเลยครับ อือหือ อ้าย จี๊ดจ๊าดสะใจ ตักใส่ถ้วยไปรับประทานเลยครับเพื่อนๆบาย ว้าว น่าทานไหมครับเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วยกไปเสิร์ฟเลย ไป นี่เราก็จะมาชิมกันนะ อันนี้ที่เราจะเติมกันนะที่เราใส่ไปไม่หมด แล้วก็มาเติมข้างนอกแบบนี้ เปรี้ยวไม่พอก็ใส่อีก แบบนี้ ตอนนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ เยี่ยม